ครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิทซอย 11 นะครับผมแต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับซอย 8 นะครับข้างหน้านะคือซอย 8 นะนี่ สุขุมวิทซอย 8 นะครับผม ตรงข้ามกันใช่แล้วอยู่คนละเขตด้วยซอย 8 เป็นเขตคลองเตยซอย 11 เขตวัฒนาครับมาที่ซอย 11 ครับเรามีอะไรบ้าง นะ โอ้นี่ครับตึกสวยมากๆนะ โรงแรม ยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียว นะครับ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้จับภาพจับกล้องอะไรเก่งมากนะจับมือถืออะไรเงี้ยนะ แต่ บอกได้เลยว่าเราจะพาคุณมาเจาะลึกนะครับว่าข้างในนี้มีอะไรและทำไมถึงต้องมี เหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้วในข่าวถึงลงนะครับ มันต้อง มีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอน นะ จะพามาเดินกันคือตอนแรกอ่ะถ้าไม่บอกว่าเป็นกรุงเทพอ่ะบางทีอาจจะหลงคิดว่าเป็นพัทยาหรือว่าป่าตองอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับตรงคล้ายมากๆเพราะว่าจะมีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็มี Money Exchange ด้วย Change ได้หลายชาติไม่ว่าจะเป็นสเปนฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันหรืออิตาลีซึ่งแต่ละ ชาติเขาจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันถ้าอังกฤษเรียก exchange ใช่ไหมถ้าเป็นสเปนเรียก cambio ใช่ไหมถ้าฝรั่งเศสเรียก change ไปเลยหรือจะชองอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ทางเยอรมันจะเรียกว่า Wechsel แล้วก็อิตาลีเรียก valuta ก็คือทุกคำที่พูดมาทั้งหมดความหมายก็คือแลกเปลี่ยนเหมือนกันหมดนะครับ โอเคอันนี้เป็น Irish Pub นะผับเป็นเนี่ยธงชาติจะเป็นธงชาติไอร์แลนด์นะครับแต่ว่าเป็น Irish Pub นะครับ อันนี้รถอาหรับนะ ภาษาอาหรับเลยแหละ นี่โอ้โห ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็นใครแต่เป็นภาษาอาหรับแน่นอนนะครับ Sorry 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 อย่าโอ้โห สวยมากครับอันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียว นะครับโอ้โหแบบตึกสูงมากๆนะ มีJapanese Rooftop Bar Restaurant นะครับแล้วก็โรงแรม Ramada by Wyndham สุขุมวิท 11 นะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดา นะครับบอกไว้ก่อนอันนี้อะไรไม่ทราบนะครับเอาตัดสูทใช่ไหม นี่ครับ Lady Night โอ้โห นะครับผม ใช่ เซนซี่บาร์ ฝั่งนั้นแดดค่อนข้างแรงนะครับอาจจะไม่ส่องเท่าไหร่อาจจะไม่ไปส่องทางนั้นบ่อยนะครับ แดดแรงครับลงแรงมาก ใช่ นี่ครับอันนี้ตรงนี้มีที่ตัดสูทด้วยนะครับใช่ครับ อาจจะยกสูงขึ้นนิดนึงเพราะคนเดินผ่านอยู่แล้วก็ไม่อยากจะไปซูมที่คนอะไรมากมายนะครับ เราจะเน้นดูที่สถานที่มากกว่านะ Veganerie Veganerie Vegan โอเค ได้ Taco Bell ก็มีนะครับ เผื่อใครแบบชอบกินร้าน Taco Bell นะ อาหารของทางร้าน Taco Bell ก็มีให้คุณเลือก นะครับผมก็คือซอย 11 นั่นเองนะครับ sorry Taco Bell ซอย 11 นะครับแล้วก็ Burger King นะครับ Double โหออกใหม่นะครับอันนี้ Extra Long Chicken Cheese นะครับผมถ้าสนใจก็ลองมารับประทานกันได้ นะครับ อันนี้ครับแบงก์กรุงเทพและนี่ครับ Y Connection นะครับผม ข้างหน้าตึกสวยมากๆสูงมากๆและสวยมากๆด้วยนะครับ ขอซูมเข้าไปนิดนึง โอเคได้ Banking ATM อะไรครับเนี่ย ใช่ครับแล้วก็ มาถึงโรงแรม Ambassador แล้วนะครับผม โอ้สวยมากๆ ฟิตเนสคลับใช่ Ambassador ครับ ตรงนี้เคยเป็น โอมองแปงมาก่อนเมื่อก่อนผมเคยมาใช่เป็นโอมองแปงตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเจ้าแล้วนะครับ แต่ยังคงเป็นโรงแรมเดิมครับก็คือ โรงแรม Ambassador นะครับซึ่งเป็นโรงแรม ชื่อดังย่านสุขุมวิทซอย 11 นะครับสท14ที่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ใช่เปลี่ยนสีแล้วด้วยนะครับเมื่อก่อน Ambassador สีจะออกเนี่ยชมพูชมพูใช่ไหม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว โรงแรม Ambassador เชิญครับพี่ เชิญครับพี่โอเค <laughs> จะรีบเข้าใช่ไหม <laughs> โรงแรม Ambassador นะครับแล้วก็อันนี้อะไรนะซิตาดีน โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารีบเข้าไปแล้วเขาจะได้ลูกค้าไหมนี่ผมไม่ทราบนะ บอกไม่ได้ อ๋อสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพ14นะครับผม นะครับใครมีธุระอะไรจะรีบเดินทางไปยังไงแซงขวาได้เลยนะครับผมเดินช้า <coughs> sorry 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 yes sorry อาจจะมีสำเนียงภาษาอีสานติดมาไงขอไปผู้ชมด้วยผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้พูดกับเขา นะครับโอเคครับและนี่ก็คือ Krombacher Dark ก็คือ Old German Beer House นะครับผม แต่มีอิตาลีด้วยนะ <laughs> Limoncello Pizzeria Limoncello นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามาเนี่ย ถ้าไม่คิดว่าเป็นสุขุมวิทนะ ผมก็คิดว่าเป็นพัทยาหรือป่าตองที่ผมมองจริงนะเพราะว่าทรงมันใช่ แค่ไม่มีทะเลแค่นี้เอง นะครับกรุงเทพไม่มีทะเลเหมือนพัทยากับป่าตองแค่นี้ แต่ว่าภาพรวมอะคล้ายๆกัน แล้วนี่ครับ Eleven Hotel นี่ ผมเอามาให้ผู้ชมดูเลย นี่ ใช่ครับ แล้วก็แกรนด์เพรซิเดนต์ ใช่ไหมครับ โหสูงมากๆสูงมากจริงๆ ใช่แต่โรงแรมนี้สวยนะโครงสร้างโรงแรมนี้สวยมาก ใช่อันนั้นก็สวยนะแต่มันสูงมาก แล้วนี่ก็เป็นตึกสไตล์แบบออกแนวแบบอาหรับเล็กๆ ดูตรงด้านบนดีครับโค้งอย่างนั้นเหมือนแนวอาหรับ เลยแหละ Indian food ใช่ไหมเขาจะมีร้านอาหารอินเดียด้วย นะครับ ใช่ Lush Rooftop Sugar Club ใช่เดินลำบากนิดนึงครับตอนนี้เหมือนแบบอาจจะมีกลิ่นบุหรี่ลอยมาเล็กๆน้อยๆนะครับ Sugar Club นะครับ โอเค พามาเดินดูเลย เดินดูเหมือน เรามาเที่ยวเลยนะครับ คือพูดยังไงว่าตรงนี้ยังมีร้านอาหารอินเดียให้คุณได้ลองทานกันด้วย โอ้โหมีหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็น เมื่อกี้เยอรมันใช่ไหมมีอิตาลีใช่ไหม มีไอร์แลนด์ตอนแรกมีไอริชด้วย โอ้เขาเรียกว่า ซอยนี้ซอยเดียวครับมีไม่รู้กี่สัญชาติแล้ว นะครับและนี่ครับโรงแรมเมอร์เคียว นะครับผม ใช่ซอยสุขุมวิท 11 นะครับ ข้ามก่อนนะจ๊ะ โอเค มาเลย ใช่ ใช่นี่ครับโรงแรมเมอร์เคียว นะครับผม ใช่ครับ เฮ้ย อ๋อนี่ครับ อะไรนะ La Petite Cellule นี่โอ้โห สวยมากๆ ตรงนี้ครับสวยมาก ใช่เป็นลายที่สวยมากนะ เมอร์เคียว จะเป็นเขาเรียกว่าโรงแรมในเครือเดียวกับทางไอบิสนะครับหรือว่าจะเป็นโนโวเทล นะครับพวกประมาณนี้ เครือแอคคอร์ด้วยกัน นะครับ ACCOR ใช่ใช่ใช่ มันควรเรียกแอคเคอร์ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้อาจจะมีรถเลี้ยวก็ได้นะ เห็นทำท่าจะเลี้ยวออกไปไม่เลี้ยวแล้วนะครับไปแล้ว โอเคใช่ครับโรงแรมเขาจะมีสีม่วงๆครับโรงแรมเมอร์เคียว โอเคครับต่อไปครับนี่โทนี่ นะครับผมพิซซ่าพาสต้าบาร์ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นร้าน สไตล์อาหารอิตาเลียนนะครับ ใช่ โทนี่โอ้โหแบบ คือตึก ตรงเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆมีการ จัดระเบียบอะไรที่ค่อนข้างจะบอกว่าเรียกว่าสุดยอด นะครับแล้วก็โรงแรมเมอร์เคียวยังมีเอลเกาโชด้วยนะ นั่นหมายถึงว่าจะมีร้าน อาหารสไตล์อาร์เจนตินา นะครับสเต็กอาร์เจนนะครับ ไม่ธรรมดา นะครับแล้วก็ด้านนี้ด้านยังไม่เปิดนะครับ ด้านยังไม่เปิดอันนี้คอนโดไฮสุขุมวิท 11ผมบอกแล้วเข้ามาในนี้ที่เดียว <laughs> เหมือนเที่ยว <laughs> แบบโอ้โหหลายสัญชาติมากๆใช่อันนี้เหมือนเขาเล่นอะไรนะ ดัน แบบ ใส่บอลอะไรเงี้ยเหรอ น่าจะเจ๋งมาก soccer ใช่นี่อ๋อนี่ครับซิตาดีน แล้วนี่ครับเดอะพาม11สุขุมวิท ใช่ครับซิตาดีนใช่ครับเมื่อกี้มีรถที่เดินผ่านเมื่อสักครู่นี้ที่ไม่ใช่เดินผ่านที่เราเดินผ่านแต่ว่ารถขับผ่านเมื่อสักครู่นี้เป็นของทางโรงแรมเนี่ยครับซิตาดีน ใช่ อาจจะเดินข้ามไปข้ามมาบ่อยๆยังไงก็ขอไปคุณผู้ชมด้วยอาจจะคุณผู้ชมงงนะครับ ไม่ได้มีเจตนาให้สับสนหรือมึนงงขนาดนั้นแต่เรื่องของเรื่องคือเรามาทั้งทีแล้วเราต้องพยายามพาไปดูให้มันหลากหลายจุดหน่อย นะเข้าให้มันได้หลายๆที่หน่อย นะครับมันถึงจะคุ้มถูกไหม นี่ เดอะพรามสุขุมวิท 11เข้าไหมครับคันนี้ ไม่เข้าเนาะโอเค <laughs> ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว โอ้ย โห Frying Pan Jerk Grill Jamaican Restaurant ร้านอาหารสไตล์จาเมกานะครับ ไม่จาเมกาได้ไงอ่ะ <laughs> ก็เล่นมีธงเนี่ย <laughs> นี่ก็จาเมกาดิ ถูกไหมครับ โอ้โห สัญชาติอเมริกาด้วยใช่ครับ เขาเรียกว่ามาที่เดียวได้หลายสัญชาติเลยแล้วก็นี่โรงแรมเฟี้ยวๆอย่างโรงแรมอาลอฟนะครับใช่ใช่ครับ ตอนแรกจะเรียกเอลอฟใช่ไหมจริงๆก็ชื่ออาลอฟ เป็นไงครับเฟี้ยวไหมครับโรงแรมนี้ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนี่แบบต้องการแบบ ความเฟี้ยวฟ้าว นะครับสีฉูดฉาดจัดจ้านแล้วก็โรงแรมนี้ก็ถือว่าจัดให้คุณได้นะครับโรงแรมอลอฟนะครับแล้วก็ในนี้ครับมี Candy Club X Bobo ด้วยนะครับแล้วก็มีร้านควิกกี้ด้วยครับ ซึ่งเป็นร้านแนวแบบขายไก่ทอด ใช่ไหมเบอร์เกอร์รวมถึงมิลค์เชคอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับ อยากได้เขาเรียกว่าอยากลองแบบนี้แล้วก็ นี่นะครับควิกกี้ครับ แล้วก็มีสาขาทองหล่อ แล้วก็มีสาขา แถวสาทรใช่แล้วก็ สินธรนะครับหลังอาสินธรก็คือประมาณพวกวิทยุหรือว่าหลังสวนอะไรอย่างงี้สารสินอะไรนั่นแหละนะครับ ใช่ครับ นี่ครับโอ้โหอาหารอินเดียอีกแล้วนะครับ ข้างๆมันไซต์ก่อสร้างนะไม่รู้ว่าจะทุบหรือจะรื้อหรือจะสร้างอะไรที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับผม อันนี้มาทางด้านนี้ก็มีร้านอาหารอินเดียที่ผมบอกไปแล้ว นะครับ ใช่ครับใช่ ใช่ อ๋อเม็ดเมนเราไม่ทราบเหมือนกัน ผมไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้มีเกาหลีเดี๋ยวมาสักพักเจอเกาหลีแล้วดูมิสเตอร์ชิโนโปรตุกีสด้วยนะครับ ใช่สไตล์แบบ ยูโรหรือว่าชิโนโปรตุกีสอะไรเนี่ยนะ เขาเรียกกัน นะโอ้โห แคนดี้อะไรที่ผมบอก แล้วก็บูรพาใช่ไหมสไตล์สีน้ำเงิน บูรพา ตอนนี้ผมก็มา <laughs> ตรงนี้มีโอ้จะคนจะจมน้ำแล้วเหรอเนี่ยด้านซ้ายเป็นนานาด้านตรงไปไปอโศกนะครับ ใช่ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะไปทางไหนนะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยไม่ได้มานานแล้ว นะครับ ก็เอาไว้เต็มที่กันไปเลย นะครับผมฮิลลารี อะไรครับเนี่ย
Hello sir, welcome restaurant. Thai food, seafood, sir.
Yeah อ๋อฮาลาล เป็นอาหารฮาลาล yeah ก็ yeah โอเคตรงนี้ก็ คือจะว่างๆเว้นๆใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่ามีใครทราบไหมว่าตอนนี้ก็คือ V8 Diner เก่า นะก็คือเป็นร้านอาหารสไตล์อเมริกันแต่ว่าไปซะแล้วนะครับตอนนี้ ใช่ใช่เมื่อก่อนผมเคยมาหนึ่งรอบ นานแล้วนานมากแล้ว นะครับ ใช่ครับ อันนี้ครับ โอ้โห We are open ไม่ได้ open แล้วนะ เดี๋ยวจะมีประตูเนี่ยหลักฐานนี้ยังอยู่ เนี่ยใช่ เป็นของ V8 Diner มาก่อน ใช่ครับ ไปซะแล้ว นะครับผม น่าเสียดายมากๆ ต่อไปก็เป็นวิลล่ามาร์เก็ต นะครับ เดินยากนิดนึงครับ เพราะว่า เหมือนจะทำพื้นหรือว่าอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ นะ โอเค ได้เดี๋ยวจบที่วิลล่ามาร์เก็ตก่อนแล้วกัน นะครับ ง่ายๆไม่ซับซ้อนอีก ข้ามเลย วิลล่ามาร์เก็ตอาจจะซื้อของอะไรเพิ่มเหรอตอนนี้เขาเปิด8โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ 12 AM เที่ยงคืนใช่ครับ ใช่ครับใช่ มาสุขุมวิท 11ใช่ครับ เหนียวในมืออ๋อโอเค ช่วงนี้บ้างก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ากลับมาพบผม Channel ต่อ กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด ตอนนี้ผมอยู่สุขุมวิท 11 แล้วข้างหน้าจะเป็นที่ไหน ต้องมารอดูกันสักครู่ครับ